Hello สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้เราก็มีของเล่นชิ้นใหม่นะครับ มารีวิวให้น้องๆได้ดูอีกแล้ว นี่มีเพื่อนๆ มาล้อมวงนะฮะ เอ้โอ้ my god เย่นี่ก็เป็นไดโนซอรัสหน้าตามันทำไมเป็นแบบนี้ นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันสิ โอ้ ดวงตามีไฟด้วยทุกคน นี่ขามันขยับได้ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปากก็ขยับได้ หางก็ดิกได้นะครับ โอ้ มีเสียงด้วยนะ และมีช่องใส่ถ่าน โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน โอ้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ แต่แทนนี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว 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 ออกมาแล้วแทนแทนเฮ้ยโอ้โหออกมาแบบโหดเลยทุกคนนี่ ตายสิพระเจ้าจอร์จยอดมาก โอ้ไดโนเสาร์สีขาวนะครับ นี่หมุนได้ด้วย หมุนตัวก่อนสิ โอ้โห นี่สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะฮะ แล้วนี่ก็เรามีถ่านสองก้อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อย นี่สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ ไหนเรามาทดสอบกันสิ โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้ โอ้ ให้ตายสิ ว้าว นี่เดี๋ยวเจอกับตัวนี้เป็นไง นี่ตัวนี้มีไฟด้วย สองหน้าเลย นี่มาที่ โอ้ในชนกัดก็หน่อยสิ เฮ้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 ใครจะอยู่ใครจะไป โอ้ โอ้ yes yeah นี่ โอ้โห มีไฟด้วยตัวนี้ โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน นี่ของเล่นชิ้นใหม่ของเรา มาอยู่กับเพื่อนๆแล้ว โอเค บ๊ายบาย